โอเคผมวันนี้เราก็มาจับปลานะผมห้ามจับปลาแต่เราก็จับเหมือนเดิมนะผมเพราะว่า เจ้าของอนุญาตแล้วนะผม แทงลงไปเลยละ
เป็นอย่างพอ
เอาเป็นไม้อันนั้น
มึงได้มีเบ็ดด้วยฮะ
เออ
บางปล่อยแท้
ปลาคือบางแท้นี่
บางแห้งจับ
คันมีปลามันบ่แบบนี้ได้นี่ คันปลาลายบ่แบบนี้
แล้วก็มาจับปลา กินกันตอนเย็นนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง FD ด้วยครับผมวันนี้ก็ พิธีทาบ้านนะผม ก็จะเป็นไรนานะ
เฮาสิกินอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่ได้บ่
บ่ได้เพราะว่าเงินเขาบ่มีหมอเพราะว่านี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเฮ็ดเบิดทุกอย่าง หาทุกอย่าง หาเพื่อชีวิต เลี้ยงชีวิตตัวเองให้มันรอดคนอีสานอยู่แบบไหน คนอีสานนี่อยู่แบบพอเพียงเด้เฮ็ดนาเด้เบิ่งดูให้นาตะกร้า เข้างามแท้
ว้าย
โอ้ย มึงจะลดราคาน้ำมันกูบ่ขี่รถก็ได้ต่อไปกูจะขี่รถจักรยานบัดนี้
ขี้เกียจบ่เฮ้ย
ขี้เกียจผม ให้มันเข้ากับชีวิตตัวเอง
สลามเต็มๆเลย
มายัง
สลาม
ปลาดามกันอย่างวะ ปลาดามไหม ตีน้ำเพื่อให้ปลามันวิ่งเข้ามาในหมองนะผม ทางนู้นก็จะไล่เหมือนกันนะผม พวกเลยเด้ ทางนู้นกระบ่นว่าห้ามจับปลานะเอาวะ <laughs> โอเคผมแล้วก็ ไปก่อกองไฟนะผมแล้วก็ เพื่อเอามาย่างปลานะผม เบิ่งก่อน
ก่อนมาล่ะ
บ่ละให้นะ
วิถีชาวอีสานของเราเป็น
มันก็ขึ้นมาตัวมันเสียเอาไว้โลวะ
เลย
ห่าน ตะเพียนแล้ววะ
เพียนใหญ่
ห่าน
โอ้มันบ่ใหญ่แล้วนะ
น้อย
ใหญ่แล้วนะมันค่อยดำว่าละ โอ้ยเซ่แท้
ว้าวอะคิดว่ามาหาปลา
ไม่ปกติ
ทำมาคนเดียวเนี่ย จมน้ำตาย
สองคนก็จะแก้มันจะขึ้นนะ
ไม่
โอ้ยพุงแตกยาวๆเลย
นี่นี่นี่คนไหมนี่
มันขึ้นไปเลย
เอาถุง
ปลาไปเลย
ปลาเฮียหรอปะ
มองนะเฮ้ยจิตมองได้ ซ้ายมือเด้อ
ฟอดมาฟอดแล้วมาหับเอา
คนบ่ใส่มือก็ได้ว่าติดมันลอย
เออเดี๋ยวว่าคุย โอ้ย โอ้
ฮอดครับ
ปลาไปแล้ว
ปลาเป็นบ่ แกเป็นคนนี่บ่
ไปแล้ว
เรียบร้อย เอาสอบปุ๋ยมานำไหม สอบปุ๋ยในรถสามล้อนะไป
คำบอกคือหัวอาหารจังหวัดนะ คือปล่อยงัวกินหญ้าพร้อมได้บัด
ติดหาน้อง
ต้องเอามันลงนะนี่ โอ้มีอยู่ตัวนึงเดี๋ยวนี้ แถวๆนี้ละ
ไม่อยู่ใต้สลามวะ
บ่มี ถ้ามีมันเป็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
คนเมาคนเมา คนเมาหาปลา
ถ่ายได้อยู่บ่
ถ่ายไว้อยู่ เอ้
ฮอดบ่อยู่นี่
ฮอดอะไร
บ่ ตึ๊ ถ่ายรูปเนาะแอคชั่นเลยนะ
บ่ทันเลยปลา
บ่ทันแล้วเจ้าหางมอยู่หันละเฮนะฮะเออ
จะไม่มีเหตุคุณไม่ได้เจอ
ไปแล้วแจ็คฟอดบ่ได้เก็บตัวนี้
จับปลาบ่เป็นบ่เลย
ได้คุยกันดีไป
ว่าจะบักซอกนี่ก็ไปละ
ไปหมดแล้ว โอ้แจ็คเอ้ยนั่น
โอ้ยยังมีบักซอก
มันกบคอนี่ได้
อ้าวเอามากับถ่ายรูปแล้วสมพรบ่ได้กินอันนี้ ไปตัวนึงกว่าเด้อเหลือตัวเดียวครับเอ้ย โอ้ยมัวมาแต่ถ่ายรูป
ในตัวเดียวยังอยากถ่ายเขาอีก
สุดยอดแซ่บๆแล้วใช้สายตาส่งไขมันเลยหาแตะเนื้อมัน
เอาเลย เอาสายตาวะแคบเลย
จินตนาการ
แต่ละคนย่างเขามาเป็นแล้วอะ
การว่าโอ้อร่อย ว่าประสดแต่ของสะเสื้อนี่แหละ โอ้
ไหวบ่
เอาขาซุบขึ้นก้อนแล้วตั้งสติดีแล้วงัดตัวเองขึ้นแล้ว เอาแขนงึบไว้เลย เออ โอ้ย การเล่นน้ำนะมันต้องอันนั้นไหม